สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเขาได้เผยแพร่สาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการประดับเข็มที่ระลึกนะครับที่ระลึกตราสัญลักษณ์ งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ เป็นการประดับคู่กับเข็มที่ระลึกตราสัญลักษณ์พระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยนะครับโดยตรงนี้เนี่ยจะเริ่มประดับกันตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปนะครับคุณผู้ชมลองดูตามหน้าจอนะครับด้านซ้ายมือเนี่ยนะครับด้านซ้ายมือ ตรงนี้นะครับเป็นเข็มที่ระลึก ตราสัญลักษณ์พระราชพิธีบรมราชาภิเษก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ทางด้านขวามือนะครับ หรือเขาเขียนเอาไว้ว่าด้านในนะครับเมื่อเมื่อกี้นี้เป็นด้านนอกนะครับขวามือเป็นด้านใน ด้านในเนี่ยนะครับ ด้านในเป็นเข็มที่ระลึกตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบนะครับหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ทีนี้เราไปดูในแต่ละชุดกันเลยนะครับถ้าเป็นเครื่องแบบปกติสีขาวนะครับ คุณผู้ชมดูตรงนี้นะครับทั้งชายและหญิงนะครับสีขาวเนี่ยทางด้านขวามือเราเนี่ย โดยปกติก็จะเป็นถ้าเป็นชุดสีกากีนะครับด้านขวาจะเป็นป้ายชื่อ แต่แต่ถ้าเราใส่เครื่องแบบปกติขาวเนี่ยเราไม่ต้องติดป้ายชื่อนะครับแล้วติดตามรูปเลยนะครับด้านนอกด้านนอกก็จะเป็นเข็มที่ระลึกตราสัญลักษณ์พระราชพิธีบรมราชาภิเษกนะครับ อ่าสีน้ำเงินนะครับส่วนด้านในด้านในก็จะเป็นเข็มที่ระลึกตราสัญลักษณ์เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระพลพระชนมพรรษาหกรอบนะครับ อ่าถ้าเป็นเครื่องแบบปกติขาวจะติดแบบนี้นะครับทั้งชายและหญิงเลยนะครับ ถ้าเป็นเครื่องแบบ สีกากีนะครับเครื่องแบบสีกากีข้าราชการเนี่ย ก็จะต้องมีป้ายชื่ออยู่ทางด้านล่างทางด้านขวานะครับทางด้านขวาหน้าอกด้านขวา แล้วก็มีตราสัญลักษณ์ทางด้านบนนะครับก็จะติดเหมือนกันเลยนะครับเหมือนกับชุดปกติขาวแต่ว่ามีป้ายชื่ออยู่นะครับทีนี้ถ้าเป็นชุดสูทนะครับชุดสูท จะ ฝั่งตรงข้ามนะครับจะไปติดทางด้านซ้ายที่ปกปกเสื้อนะครับที่ปกเสื้อด้านบนเห็นไหมครับ ด้านนอกด้านนอกก็คือ จะเป็นเข็มที่ระลึกตราสัญลักษณ์ พิธีบรมราชาภิเษกเช่นเดิมนะครับด้านในก็จะเป็นเข็มที่ระลึกตราสัญลักษณ์ ในโอกาสพระราชพิธี เฉลิมพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ นะครับ และถ้าเป็นชุดไทยนะครับเป็นผ้าไทย ตามตัวอย่างเป็นผ้าไทยสีเหลืองนะครับก็จะติดเหมือนกับ ชุดสูทเลยนะครับอยู่ทางด้านซ้ายนะครับด้านนอกก็จะเป็นเข็มที่ระลึก พิธีบรมราชาภิเษกนะครับ ด้านในนะครับด้านในก็เป็นเข็มที่ระลึก พระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ นะครับนี่คือ แบบที่ถูกต้องนะครับแบบที่ถูกต้อง โดยสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับได้เผยแพร่ สาระความรู้ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นการการติดเครื่องหมายเนี่ยตามรูปภาพนี้ได้เลยนะครับเริ่มตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นต้นไปนะครับ